เมนูสุดท้ายของเรานะครับเป็นขนมแบบไทยๆครับต้องบอกว่าส่วนประกอบหาง่ายนะครับแล้วก็ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพมีหน้าตาสวยงามแล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยนะครับเราจะทำถั่วแปบกันครับ ในการทำถั่วแปบนะฮะเราจะต้องใช้ ถั่วเขียวเลาะเปลือกครับเลือกใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกที่มีคุณภาพนะครับอย่างน้อยเนี่ยจะต้องสะอาดนะฮะถั่วเขียวเลาะเปลือกที่พลใช้นะครับจะบรรจุในซองที่มิดชิดนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าสะอาดและก็ปลอดภัยจริงๆนะครับยังทำให้คงคุณค่าอาหารเสริมที่อยู่ในธัญพืชของเราได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับตัวถั่วเขียวเลาะเปลือกเวลาที่เราจะเอามาใช้นะครับคุณผู้ชมเราอาจต้องเตรียมตัวนิดหนึ่งครับเราจะต้องนำมาล้างน้ำหลังจากนั้นก็แช่น้ำแช่ค้างคืนก็ได้ครับหรือแช่เป็นเวลาอย่างน้อยหกชั่วโมงซึ่งสำหรับผมนะฮะผมมีแช่ไว้แล้วหลังจากที่เราแช่จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ห่อด้วยผ้าขาวบางครับจะได้ทำงานได้ง่ายนะฮะแล้วก็นำไปนึ่งครับ เช่นเดียวกับมะพร้าวนะฮะผมจะมีมะพร้าวทึนทึกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาคลุกกับตัวขนมของเราตอนหลังนะครับโรยเกลือนิดนึงนะฮะเอาไปนึ่งมะพร้าวนี่เรานึ่งไม่นานครับประมาณสักแค่ห้านาทีก็พอแล้วครับหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวแป้งขนมถั่วแปบของเรานะครับเราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับเราจะใส่น้ำใบเตยนะครับลงไปก่อนครับตามด้วยกะทินะฮะใส่ลงไป ทีละน้อยนะฮะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ผมใส่น้ำกะทิลงไปนะครับรวมแล้วโดยประมาณครึ่งถ้วยนะครับ น้ำที่เราจะเอาไว้ต้มตัวแป้งถั่วแปบนะครับเราใส่ใบเตยลงไปด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่มะพร้าวของเรานะฮะมะพร้าวของเราห้านาทีแล้วนำมะพร้าวออกมาพักนะครับส่วนถั่วก็นึ่งต่อนะฮะ ถ้าเผื่อส่วนผสมเนี่ยยังแห้งอยู่นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องใส่กะทิเพิ่มนะครับเราใส่เป็นน้ำเปล่าลงไป ใส่ลงไปทีละน้อยนะครับพอเขาจับตัวกันเป็นก้อนได้ประมาณ เนื้อสัมผัสประมาณดินน้ำมันนะครับก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ อ่าเราได้แป้งแล้วนะครับเราก็ปั้นให้เป็นแท่งยาวๆนะครับแล้วก็ตัดเป็นก้อนๆครับผม ก้อนหนึ่งประมาณเท่านี้พอตัดเป็นก้อนเสร็จนะครับเราก็เนี่ยฮะปั้นเป็นกลมๆแล้วก็พักไว้ก่อนครับ มะพร้าวที่เราขูดนะครับเราจะขูดเป็นเส้นเราจะขูดเป็นฝอยเล็กๆได้หมดนะฮะเราเกลี่ยลงมาอยู่บนถาดนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราต้มตัวแป้งเสร็จเราก็จะเอามากลิ้งให้มะพร้าวติดเยอะๆนะครับตอนนี้ถั่วของเราก็สุกแล้วนะครับใช้เวลา ยี่สิบ นาที สุกไม่สุกก็ลองชิมดูนะฮะจะต้องไม่เป็นเป็นไตนะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะเราก็จะเก็บไว้เป็นไส้ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไว้ คลุกกับตัวขนมนะครับ เราเอาแป้งนะครับทีละลูกถ้าเกิดเราไม่อยากนวลนะครับคุณผู้ชมเอาพลาสติก สองแผ่นทับกันนะครับง่ายๆอย่างนี้ครับแล้วเราก็กด เอาถั่วนะครับแยกมานิดหนึ่งก็ได้ฮะเอาหลังช้อนบี้ๆนิดหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปตรงกลางนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชาครับ พับปิดครับ นะครับผมทำงานบนแผ่นพลาสติกตลอดเลยจะทำให้ทำงานได้ง่ายนะครับ เราก็ปิดโดยรอบตัวของเขาครับออกมาก็ลักษณะคล้ายๆเป็นครึ่งหนึ่งคล้ายๆกับเกี๊ยวนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้สวยก็ใช้พิมพ์วงกลม ตัดนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ออกมาแล้วครับเป็นแผ่นตัวเกี๊ยวประมาณลักษณะนี้นะฮะเพื่อไม่ให้แห้งนะครับเราวางไว้บนพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็คลุมไว้ครับทำซ้ำจนหมดนะครับ น้ำใบเตยของเราเดือดดีแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าน้ำที่ต้มก็ยังมีกลิ่นใบเตยตัวนี้ก็มีรสชาติมีความหอมของใบเตยนะครับเป็นซุปเปอร์ใบเตยจริงๆอ่ะใส่ลงไปครับต้องระวังแตกนะฮะ ผมเอาอันนี้นะฮะส่วนหนึ่งมาผสมเพื่อเคล้าข้างนอก เราก็เคล้ากับมะพร้าวให้ทั่วๆนะครับตัวแป้งของพลค่อนข้างจะบางนะครับดังนั้นเนี่ยใช้เวลาในการสุกไม่นานครับ เราใส่ลงไปคลุกตอนที่ยังร้อนๆอยู่นะครับ ติดสวยงามแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ เวลาที่เราจะเสิร์ฟนะฮะ เราก็จะมีน้ำตาลที่ผสมกับ งาขาวคั่วนะฮะ แล้วก็จัดเสิร์ฟคู่กันครับ เวลาที่เราจะทานเราต้องโรยนิดนึงครับเพราะว่าในตัวแป้งเขาไม่มีรสหวานครับและนี่ก็คือขนมแบบไทยๆนะครับขนมถั่วแปบครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารในรูปแบบไหนนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆ YouTube ก็ไม่อยากจะพลาดรายการพลพรรคนักปรุงใช่ไหมครับง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับคนที่ใช้ Desktop Computer นะครับก็กดปุ่มบนหน้าจอของคุณเลยแต่สำหรับคนที่กำลังดูรายการเราอยู่บนมือถือกดปุ่ม Subscribe ข้างล่างเลยครับ